สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับหนึ่งสิทธิโชคนะครับ วันนี้ผมจะมีเกี่ยวกับ item เป็น item แบบ rare ของหลวงพ่อคูณนะครับ อะไรนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาดูกัน นี่เลย นี่ครับ อันนี้คือผ้ายันต์รอยเท้าหลวงพ่อคูณนะครับ ผ้ายันต์รอยเท้าหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้ปีสองห้าสามเจ็ดนะครับ หรือปีสองห้าสามหกนะครับ โดยประมาณนะครับ ผ้ายันนะครับ ลักษณะของผ้ายันนะครับ เราลองสังเกตดูนะครับ จะมีผงนะครับ เป็นผงขมิ้นนะครับ เป็นผงขมิ้นสดๆนะครับ ผงขมิ้นก็จะเป็นก้อนนะครับ ส่วนผ้านะครับ เนื้อผ้าก็จะเป็นผ้าบางขาวนะครับ โปร่งแสง นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตาปั๊มนะครับ ตาปั๊มก็จะมีสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ ตาปั๊มก็จะมีสีแดงและสีน้ำเงินนะครับ ตาปั๊มนี่นะครับ ตาปั๊มส่วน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 ผงนะครับ ต้องเป็นผงขมิ้นสดนะครับ ต้องเป็นผงขมิ้นสดนะครับ ถ้าเห็นรายละเอียดจะมีผงนะครับ มันจะมีแบบสองแบบนะครับ หนึ่งคือแบบสกรีน สองคือแบบผง เวลาท่านดูนะครับ ท่านดูดีๆนะครับ ว่าของท่านเป็นผงขมิ้นสดหรือเปล่านะครับ จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ รอยเท้าหลวงพ่อคูณ แต่นี่ของผมคือผม ติดรางวัลมาแล้วนะครับ อันนี้เอามาให้ชม อันนี้ผมกะว่าจะเอาไว้แขวนไว้ที่บ้านนะครับ ก็คือติดกรอบนะครับ เอ่อ มีกล่องนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการดูแท้ดูเก๊นะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ขออนุญาตรอยเท้าหลวงพ่อนะครับ ผ้านะครับ ตัวผ้า ตัวผ้าจะเป็นผ้าดิบนะครับ เป็นผ้าดิบก็คือผ้าขาวบางดิบนะครับ หลวงพ่อท่านเอารอยเท้านะครับ เหยียบนะครับ เหยียบซ้ายและขวานะครับ ตัวผงนะครับ จะมีผงขมิ้นนะครับ ตาม ตาม ตามจุดนะครับ เป็นผงเล็กๆ เล็กๆ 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 อันนี้เขาเรียกว่าผ้าเหยียบผงขมิ้นนะครับ หรือผ้ารอยเท้าเหยียบขมิ้นสดนะครับ ก็จะมีตาปั๊มนะครับ วัดบ้านไร่นะครับ นะครับ จัง เอ่อ จังหวัดนครราชสีมาอะไรอย่างเงี้ยครับ จับตาปั๊มเนี่ยครับ บางท่านก็จะแบบว่า เห็นได้สองแบบนะครับ คือหนึ่งสีน้ำเงิน สองสีแดง อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียส แต่ส่วนที่ซีเรียสก็คือว่าผ้ายันจะต้องดูพื้นฐาน basic อย่างนี้นะครับ ตัวเนื้อผ้าจะต้องเก่าๆหน่อยนะครับ อมเหลืองนะครับ ของก๊อปปี้ ของก๊อปปี้มีแล้วนะครับ ของเก๊มีแล้วนะครับ ท่านต้องระวังนะครับ วันนี้หนึ่งสีโชคเอาเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันหน้า มาละเอียดกันอีกนะครับ จะมีด้านซ้ายด้านขวา มีด้านเดียว มีข้างเดียว มีเยอะ มีฝ่ามือก็มีนะครับ แต่วันนี้เอารอยเท้าไปก่อนนะครับ รอยเท้าผงขมิ้นสดหลวงพ่อคูณนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ